วันนี้เราจะมาแนะนำแบรนด์เสื้อผ้าปั่นจักรยานใหม่ล่าสุดจาก Universal Colours กัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alta twenty-four Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำแบรนด์ใหม่ล่าสุดนะครับก็ซึ่งนั่นก็คือ Universal Colours ซึ่งเป็นชุดปั่นจักรยานพรีเมียมนะครับจากลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับผมก่อนที่พวกเราจะไปดูdetail กันแบบเจาะลึกเนี่ยนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับกับเอาช่อง Alta twenty-four Channel นี้ทั้งทาง Facebook แล้วก็ Instagram ด้วยนะครับผม สำหรับแบรนด์ Universal Colour นะครับหรือเราจะเรียกสั้นๆว่า UC เนี่ยนะครับออกคอลเลกชันครั้งแรกนะครับก็คือเมื่อฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบ นะครับที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับผมซึ่งแบรนด์ UC เนี่ยนะครับให้ความสำคัญทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันนะครับซึ่ง หนึ่ง นั่นก็คือประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับหรือในการสวมใส่นั่นเองนะครับสำหรับการขี่จักรยาน อย่างที่สองนะครับก็คือความทนทานในการใช้งานนะครับและอย่างที่สามเนี่ยนะครับก็คือความเป็นยูนิเซ็กซ์นะครับไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับจะมีคอลเลกชันเหมือนกันนะครับสีเขียวก็เป็นสีเขียวนะครับสีน้ำเงินก็เป็นสีน้ำเงินนะครับสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับและอย่างสุดท้ายนะครับก็คือการลด carbon footprint นั่นเองนะครับผมแน่นอนนะครับว่าเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับทุกๆแบรนด์เสื้อผ้าจักรยานนะครับ UC เองก็เช่นเดียวกันนะครับแต่สิ่งที่ทำให้ UC เนี่ยแตกต่างจากยี่ห้ออื่นๆเนี่ยนะครับก็คือการที่ UC มีความเชื่อว่าการที่ซื้อชุดคุณภาพดีๆสักหนึ่งชุดเนี่ยนะครับและสามารถใช้ได้ถึงสองปีเนี่ยนะครับมันย่อมดีกว่าที่จะใช้ซื้อชุดราคาถูกๆนะครับแต่ว่าต้องซื้อซ้ำบ่อยๆทุกๆหกเดือนนะครับผม และนั่นเองนะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ UC เนี่ยนะครับคิดถึงเรื่องของการลด carbon footprint ลงนะครับโดย สอง ใน สาม ของคอลเลกชันของ UC เนี่ยนะครับก็คือรุ่น Mono และรุ่น Spectrum เนี่ยนะครับ ใช้วัสดุที่มาจากการรีไซเคิลทั้งสิ้นนะครับผมหรือ หลังจากนี้แล้วนะครับสามารถนำชุดคอลเลกชันเนี่ยนะครับไปรีไซเคิลเพื่อใช้งานเป็นอย่างอื่นต่อได้นะครับผมและในอนาคตนะครับ สองถึงสาม ปีหลังจากนี้ UC มีแผนการที่จะทำให้ทุกคอลเลกชันของเขานะครับสามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับนอกจากนี้นะครับ UC ยังเข้าร่วมโครงการที่มีชื่อเรียกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ for the planet นะครับผมซึ่งเป็นโครงการที่จะบริจาครายได้ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ UC ทำได้เนี่ยนะครับให้กับองค์กรการกุศลเพื่อทำให้โลกที่เราอยู่ดีขึ้นกว่าเดิมครับและในกระบวนการผลิตนะครับสินค้าของ UC ทุกชิ้นนะครับถูกผลิตขึ้นที่โรงงานของ แอล ที พี Group ในประเทศลิทัวเนียนะครับซึ่งโรงงานเนี่ยนะครับได้รับเครื่องหมาย Blue Sign นะครับซึ่งเป็นการสัญญาว่าจะลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของคนที่อยู่ในโรงงานด้วยนะครับผมต่อมานะครับเราจะพูดถึงในส่วนของดีไซน์กันบ้างนะครับทางด้าน UC เนี่ยนะครับก็จะออกแบบผลิตภัณฑ์ของตัวเองออกมาเนี่ยให้เป็นแนว elegant style นะครับผมซึ่ง elegant style เนี่ยนะครับก็จะมีสีพื้นๆเรียบๆเนี่ยนะครับเป็นพื้นฐานนะครับผมแล้วก็ยังสามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายทำให้มันมีความ เป็นยูนิเซ็กซ์มาก ๆ เลยทีเดียวนะ UC เน้นการออกแบบชุดที่สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ หรือเรียกว่ายูนิเซ็กซ์นั่นเองนะครับ คอลเลกชันของพวกเขาเนี่ยจะออกแบบมาให้เหมือนกันทั้งผู้ชายและผู้หญิง เพราะ UC เชื่อว่าทุกคนควรรู้สึกว่าสามารถซื้อไปใส่ได้ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามสำหรับในส่วนของคอลเลกชันของ UC เนี่ยครับก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับสามคอลเลกชันด้วยกันนะครับคอลเลกชันที่ หนึ่ง นั่นก็คือ Mono นะครับผมคอลเลกชันที่ สอง ก็คือ Spectrum นะครับและคอลเลกชันสุดท้ายนะครับและดีที่สุดนะครับก็คือคอลเลกชัน Chroma นะครับผมสำหรับ Mono นะครับคือคอลเลกชันที่เน้นการใส่ปั่นสบายๆนะครับในทุกวันนะครับผมสีสันเนี่ยจะมีลักษณะสีสันที่เรียบง่ายนะครับจะเป็นสีเขียวนะครับสีน้ำตาลพื้นๆนะครับสีน้ำเงินพื้นๆนะครับผมและในส่วนของฟิตนะครับก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่า comfort fit นะครับก็จะใส่แล้วเนี่ยก็จะไม่ได้แบบว่าแน่นตัวมากนะครับก็จะค่อนข้างแบบว่าเออใส่แล้วสบายๆนะครับผมในขณะที่ Spectrum เนี่ยนะครับคอลเลกชันถัดมาเนี่ยก็จะเน้นที่ความเบานะครับและการระบายอากาศที่ดีนะครับ ก็เน้นการออกแบบชุดตามหลักสรีรศาสตร์และ Aerodynamic สำหรับในคอลเลกชันสุดท้ายนะครับ Chroma ก็คือตัว top line ของ UC นั่นเองนะครับที่เน้นประสิทธิภาพในการปั่นใช้งานเนี่ยทุกๆ ด้านเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักที่เบานะครับการระบายอากาศที่ดีนะครับแล้วก็การเข้ารูปนะครับผมคอลเลกชัน Chroma เนี่ยครับก็จึงเหมาะกับการแข่งขันเป็นอย่างยิ่งนะครับหรือในส่วนที่เราเรียกว่า performance cycling เป็นยังไงกันบ้างครับกับแบรนด์เสื้อผ้า Universal Color นะครับซึ่งโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์และประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับจึงทำให้แบรนด์เสื้อผ้า Universal Color นะครับเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่น่าจับตามองมากที่สุดแบรนด์หนึ่งณช่วงเวลานี้เลยนะครับผมสำหรับท่านใดก็ตามนะครับที่อยากจะเป็นเจ้าของ Universal Color นะครับผมสามารถเข้ามาเลือกซื้อได้ที่ alta24.com นะครับผมหรือ alta24 Store แห่งนี้นะครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณถนนลาดกระบังนะครับระหว่างซอยลาดกระบัง สามสิบหก และ สามสิบแปด นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับแต่ก่อนผมไปนะครับอย่าลืมนะครับอีกครั้งหนึ่งกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับแล้วกด ติดตาม โซเชียลมีเดียของเรานะครับทั้งทาง Facebook Instagram แล้วก็ ไลน์ ด้วยนะครับผมเอาละครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่อีกครั้งสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ